มีคนถามมาว่าคำว่า vilken vilket และ vilka ใช้ต่างกันยังไง วันนี้ครูบี่บี๋มาบอกค่ะ เอาแบบสั้นๆนะคะ vilken vilket และ vilka เนี่ยมันเป็นการใช้ที่เราจะถามว่าอันไหน ชิ้นไหน สิ่งไหน หรือไอของหลายๆชิ้นนะคือพวกไหนนะคะ ซึ่งถ้าเป็น vilken เราจะใช้กับคำนามที่เป็น en ord เช่น bok มาจากคำว่า en bok vilken bok เห็นไหมคะ หนังสือเล่มไหนหมายถึงเล่มเดียว แต่ถ้าเป็น ett ord เช่นสมมติว่าโต๊ะนะคะ โต๊ะก็คือ ett bord ett bord ก็จะใช้เป็น vilket bord vilket bord vill du köpa โต๊ะตัวไหนที่คุณจะซื้อ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะตัวเดียวนะคะ ส่วน vilken bok vill du ha หรือ vilken bok vill du köpa ก็แปลว่าหนังสือเล่มไหนที่คุณจะซื้อก็เป็นเล่มเดียว แต่ถ้าเป็น vilka ก็จะเป็นพหูพจน์ใช้ได้ทั้งคำนามที่เป็นส่วนกลุ่ม en ord แล้วก็ ett ord นะคะ ก็สามารถใช้ได้ vilka เช่น vilka kläder vill du köpa vilka kläder vill du köpa คุณจะซื้อเสื้อผ้าอันไหนเหรอ แบบมันอาจจะเป็นหลายชิ้นก็ได้นะคะ แบบไหนบ้างที่คุณจะซื้อ ก็จะใช้กับพหูพจน์ก็คือใช้ต่างกันแค่นี้เองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยตอบคำถามของคนที่ถามครูบี่บี๋มาได้นะคะ และถ้าใครคิดว่าสงสัยในคำแบบไหนนะคะ ก็สามารถเขียนมาใต้คอมเมนต์นี้ได้ค่ะ เพื่อให้ครูบี่บี๋ลองมาช่วยอธิบายให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนภาษากับครูบี่บี๋ก็ทักที่ ไลน์ แอด แอดครูบี่บี๋ วันนี้สวัสดีนะคะ